เริ่มต้นนะก็คือเราไปเปิดไฟล์ จากใน Classroom ก็คือบทที่2กลุ่ม4ใช่ไหมทีนี้ก็มาแบ่งกันคนละ50ข้อ อันนี้เป็นของอัสมานะ ของอัสมาลำดับที่101รายการที่101จนถึง150ก็มาก๊อปรายการก่อน ก๊อปรายการ Ctrl C แล้วก็ มาวางที่หน้า Data ก่อนนะ โอเค ก๊อปรายการมาแล้วใช่ไหมทีนี้ก็ ของเราอะต้นทุนต่อหน่วยเราต้องมาหาเองนะ เพราะว่าอาจารย์ให้ราคาต่อหน่วยมาแต่ไม่ได้ให้ต้นทุนต่อหน่วยมา เราก็ก๊อป <coughs> ราคาต่อหน่วยมาก่อน โอเคก๊อปราคาต่อหน่วยมา วาง เสร็จใช่ไหมทีนี้ ไอ้หน้าต้นทุนต่อหน่วยก็คือต้องใช้สูตร ก็สลับกันเท่ากับ ช่อง e 1ลบ วงเล็บ e 1 e 2แล้วก็เครื่องหมายคูณ 15% 15% วงเล็บปิด เราก็จะได้ช่องต้นทุนมา ทีนี้ก็ กดคลิกเลย โอเคทีนี้ได้แล้วต้นทุน ทีนี้ก็ มาก๊อปช่องสินค้าต้นงวด สินค้าต้นงวด โอเคได้สินค้าต้นงวดแล้วนะ แล้วก็ ช่องปริมาณการสั่งซื้อต่อปี แล้วก็ ค่าใช้จ่ายในการสั่งซื้อต่อครั้ง โอเค เรียบร้อย ทีนี้ พอได้หน้านี้เสร็จเราก็ไปหน้า transaction ที่ต้องก๊อปมาวางก็จะมี รายการสินค้า ก็ก๊อปรายการสินค้ามา copy วาง แล้วก็ แค่เนี้ยแค่เปลี่ยนแค่ตรง ข้อความอย่างเดียว แล้วก็ ช่องต้นทุนต่อหน่วย เดี๋ยวต้นทุนต่อหน่วย ช่องต้นทุนต่อหน่วย ราคาต่อหน่วยกับต้นทุนต่อหน่วย ราคาต่อหน่วยแล้วก็ มาก๊อป ต้นทุนต่อหน่วย โอเค ทีนี้ไอ้ตรงช่องรับเข้า เราก็ มาสมมุติเอา B2 transaction รับเข้า250เอ้าเดี๋ยว เดี๋ยว ย้อนกลับก่อนก๊อปผิดเมื่อกี้ นี่เมื่อกี้เราก๊อปต้นทุนต่อหน่วยมาวางตรงนี้ใช่ไหมเสร็จ เนี่ยช่องที่ว่าเราจะใส่พวก รับเข้า รับสินค้าเข้ากับขายสินค้าออกอะ ต้องมาใส่หน้า transaction นะ สมมุติว่าช่องแรกรับมาสัก100ก็ได้เอา150 ชิ้นมูลค่ามันก็ขึ้นเท่านี้ช่องจ่ายออกก็ สมมุติขายออกไปสัก190ชิ้น เนี่ย150กับ190นะพอมาดูหน้า Data มันก็จะเปลี่ยนตามไป ซื้อเพิ่ม150จ่ายออก190คงเหลือลบ40อันนี้มันติดลบอยู่เดี๋ยวต้องเอาเป็นสัก200ก็ได้200โอเคได้แล้ว เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้ว ถ้าทำต่อจากไฟล์เดิมนะ โอเค โอเคแค่นี้ก็เสร็จละ เซฟ